คือหิมะมันสกปรกมาก
อ่า จะมีหวานหวาน
นมมาก
อร่อยชาเขียวก็อร่อย
ซื้อเซเว่นมากิน ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับฟูจิอยู่ ฮัลโหล สวัสดีเช้าวันใหม่ วันนี้วันที่ สี่ได้ปะ วันนี้วันที่สี่ เรากำลังจะไปชิรากาวะเราก็เช่ารถ เพื่อจะขับไปชิรากาวะใช้เวลาห้าชั่วโมงครึ่ง ในการขับจากที่พักเราที่โตเกียว เพื่อไปชิรากาวะ ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ Service Area มาเหมือนแบบจุดพักรถอะคือเราแวะมากินข้าวเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า ทาโกะน่ากินมาก อุโมงค์ที่นี่ยาวมาก สี่ร้อย เมตร ใช่ไหม สี่พันเมตร สี่ร้อยเมตรนั่นถึงแล้ว สี่กิโล สี่กิโล ตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักรถที่ไหนก็ไม่รู้แบบกลางเขา <laughs> ใช่ป่ะ คือแค่แบบแวะที่มันมีห้องน้ำมีแบบร้านสะดวกซื้อ แต่แบบสวยมากเลยนะระหว่างทางอ่ะคือมันขาวโพลนหมดเลยเว้ยเพราะว่ามันแบบหิมะตก
จริงมันอาจจะมี route อื่นที่แบบมันไม่ต้องวิ่งแบบแบบ feel แบบวิ่งขับรถบนเขาขนาดนี้ get ป่ะคืออาจจะแบบ ขึ้น expressway ไปจนแบบเกือบเกือบถึงได้เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่แบบคือเราตาม Google Map มาในทางที่มันเร็วที่สุดซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ Google Map มันชอบแบบ
พาเราไปทางลัด
คือบางทีอะเร็วจริงแต่บางทีไม่ต้องเร็วก็ได้
แต่ทางลัดโอ้โหทางลัดคือแบบทางขึ้นเขาค่ะ
เออแล้วนี่มันอุโมงค์เยอะมากทุกคนแล้วแบบเราไม่ค่อยชอบชอบขับรถในอุโมงค์เท่าไหร่
แต่อุโมงค์นั้นมันใกล้ขึ้นนะแล้วก็แบบไม่โค้งเพราะว่าเขาเจาะภูเขาขับตรงไปเลยอะไรเงี้ย
แต่คือบางอันอะทุกคนคือมันแคบมากแบบแคบมากแล้วก็แบบว่ามืดมาก
หมู่บ้านที่เราจะไปคือ Shirakawa-go นี่เราจองแบบนมนานแบบเหมันกดบัตรคอนเสิร์ต
ใช่ทุกคนคือคือเหมือนจริงๆอ่ะมันมาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าไม่ได้มาดูตอนที่มันมี light up แล้วคือเหมือนแบบโชว์แบบเปิดไฟอ่ะซึ่งไอ้เปิดไฟเนี่ยเขาจะมีแค่สองเดือน ในหนึ่งปีก็คือมกรา กับกุมภา
กุมภา
ซึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีประมาณสี่วัน ซึ่งแสดงว่าหนึ่งปีมีแค่แปดรอบทุกคน
ใช่แล้วเราจองตั้งแต่แบบตั้งแต่ปีที่แล้วที่พ่อกับแม่อะพ่อกับแม่ส่งมาว่าอยากไป
เอ้ย คือเราจองหลายรอบมากอะคือแบบหลายรอบอยู่อะรอบแรกเราไม่ได้
ตอนแรกว่าจะไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าไม่ได้
คือรอบแรกเราไม่ได้ รอบแรกไม่ได้แล้วเราคิดว่าเออก็เดี๋ยวไปแต่ว่าไม่ต้องไปดู line up ก็ได้ ไปดูแบบหมู่บ้านตอนกลางวันเฉยๆอะไรเงี้ย เราก็เลยเออลองอีกวันหนึ่งเพราะมันเหลือวันสุดท้ายที่จะจองได้ แล้วเว้ยคือถ้าเราจองวันนั้นอะไม่ได้ เราก็จะไม่ได้มาแล้วเว้ยแต่วันนั้นเราดันแบบจองได้เว้ยทุกคน
ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูว่าแบบมันสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่าแล้วแบบมันจะคุ้มกับการที่แบบจองบัตรคอนเสิร์ตหรือเปล่า คือเราถึง Shirakawa แล้ว สวยมากแต่ก็หนาวมากเช่นกัน ถึงแล้ว
หลังจากที่เราขับรถประมาณห้าชั่วโมงครึ่งทุกคนเหมือนจะตาย
พี่ขับคนเดียวบอกให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่ก็แบบแบบมันง่วงง่วงตอนแบบที่มันจะถึงแล้วไง ก็เลยแบบเออเออเออแป๊บเดียว
เราเคยถึงแล้วหนาวปะ
ไม่หนาวมันไม่เย็นแต่เย็นมือ
หนาวแต่ไม่ได้หนาวขนาดนั้น
แกเดินไปทางนู้นแล้วก็หันไปทางโน้นไหม
เรากำลังหาจุดสปอตถ่ายรูป คือหิมะมันสกปรกมาก คือมันดำอ่ะ เรากำลังหาอยู่ว่าถ่ายตรงไหนดีตรงไหนเลิศ จริงๆพี่มี่บอกว่าต้องแบบเปิดแมปหา แต่ต้องรีบแหละแสงจะหมดแหละตอนนี้ห้าโมง ครึ่ง หนาวมากหนาวมาก
คือมันไม่ได้หนาวเว้ยแต่มันเย็นมือมากเลยทุกคน
อืมมือชาไปหมดแล้วตอนนี้
โอ้ยคางแข็ง
โอเคทุกคนดูบรรยากาศ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ยังอยู่ที่เดิม ที่หมู่บ้านนั่นแหละแต่ว่าไฟมันเริ่มเปิดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู
เราถ่ายรูปเป็นล้านรูป
แต่ว่า
อันนี้คือไฟที่เขาเปิดเหรอ
ใช่แต่ว่ามันยังเปิดอีกมันยังไม่เต็มที่คือเดี๋ยวถ้ามันมืดอะมันจะสวยกว่านี้เว้ยทุกคนแต่ตอนนี้คือเราเย็นมากเย็นมากคือเราเราชาไปหมดเลยหมายถึงหน้าเราด้วยมือเราด้วย <laughs> แบบ
แต่คือเราต้องหามุมดีๆเพราะว่าหิมะมันจะแบบเริ่มดำเริ่มดำดำแบบดำมาก
ใช่คือจริงๆอ่ะคือเรามาช้าแล้วเว้ยถ้าทุกคนมาแบบสักแบบมกรามันอาจจะแบบหิมะเต็มแบบเต็มพื้นที่อ่ะแบบคือมีคือมีแค่ทางเดินที่มันไม่มีหิมะใช่ไหมแล้วแบบมันก็อาจจะถ่ายรูปสวยกว่านี้เพราะอันนี้มันแบบมีความแบบหิมะหรอมแหลมนิดหน่อย <laughs> เนื้อไหมเนี่ยมันก็ไม่มีหิมะแล้วเห็นไหม แบบบนบนหลังคามันก็ไม่มีหิมะแล้วทุกคนเห็นป่ะปกติอ่ะมันจะแบบว่าหิมะบนหลังคาเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยเอ้ยอย่างทุกคนเนี่ยคือที่เขาเปิดไฟเขาเริ่มเปิดไฟแล้วแต่ว่ามันยังไม่มืดมากก็เลยแบบ อาจจะยังไม่ได้เห็นชัดไม่ได้สวยแต่คือ
ๆมีอะไรขายด้วยอุ้ยมันมีมันมีนี่เขาต่อ
โอเค
เรามาที่ร้านพุดดิ้งที่เขาบอกว่าอร่อยแบบรีวิวเยอะๆ ลองดูว่าแบบมันเลิศจริงเปล่า <laughs> นี่เป็นร้านคัสตาร์ดแบบดังๆ เป็นพุดดิ้ง เออ อันนี้เป็นรสคัสตาร์ด อ่ะของพี่มี่เป็นรสมัทฉะ ใช่
กดไปถึงข้างล่าง
อันนี้เป็นรสคัสตาร์ดใช่
จะมีแบบ อ่า จะมีหวานหวานข้างล่างข้างนี้แล้ว อร่อยอืมอร่อยชาเขียวก็อร่อย
นมมาก
ลองเชื่อเลย
ให้เขียวด้วย คัสตาร์ดก็อร่อย
อืมเออระวังหก
ต้องกินใช่ไหมพี่มี่ ต้องกิน ต้องมาลอง มาถึงนี้ต้องกิน ไม่งั้นมาไม่ถึง
อะไรสี่ร้อยเจ็ดสิบ ระวังระวังหยดซึ
มาถึงห้องที่ทาคายาม่าแล้ว หลังจากกลับชิจากชิรากาวะ อันนี้เป็นครัวมินิครัว ไม่เหมือนสี่คนนะแต่จองห้องที่มันสามารถอยู่ได้ถึง หกคน
แยกห้องน้ำกับห้อง
เอาจริงนี่คือใหญ่มากนะสำหรับห้องที่ญี่ปุ่น
อืม
ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำก็แยกกันแบบแยกเลยใหญ่มาก
อืม
ดีดีดี
ใหม่มาก
ซื้อเซเว่นมากิน
ไม่ไหวแล้วออกไปไหนไม่ไหวแล้วทุกคนดูสภาพแล้วคือเราเป็นหวัดด้วยเป็นภูมิแพ้เพราะอากาศมันเย็นมากแล้วแบบมือเย็น จมูกเย็นทุกอย่างแบบไม่ไหวเป็นหวัด
ปากซีดเลย <laughs> ก็เลยมาอีสอะไรร้อน
ไม่เอาเนื้อเทใส่ข้าว
ๆข้าวมันอยู่ข้างล่างนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ มันแยกส่วนมา โอเค เข้าไปกินก่อนครับ ฮัลโหลทุกคน อันนี้วันใหม่อีกแล้ว เราอยู่ที่คาทาคายาม่า เมื่อวานเราไปชิรากาวะมา แล้วมาพักนอนพักที่ทาคายาม่าเพราะจะได้มากินเนื้อในฮิดะที่แบบเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ แล้วหลังจากนี้เราจะไปฟูจิกันต่อ อันนี้เป็น random มากๆ เพราะว่าเราเดินผ่านแล้วอยากเข้าห้องน้ำ <laughs> ก็เลยแวะร้านกาแฟร้านหนึ่ง จริงๆก็ซื้อแบบมัทฉะไปแล้วแหละ แต่เห็นเขามีอันเนี้ย มันคืออะไร
มันคือโอนิกิริที่มันเป็นเนื้อฮิดะบีฟ
เหมือนน่าจะมีเครื่องอะไรสักอย่างอยู่ตรงระหว่างเนื้อกับกับอันนั้นด้วยปะแกลองชิมดิ
ใช่ใช่
เนื้อแบบสุดยอดปะหรือว่าเฉย
สุด
ๆจริงเหรอ คือต้องกิน
นี่ร้านคาเฟ่นะทุกคนแบบไม่ได้คาดหวังว่าแบบ
ว่ามันจะว้าวซ่าใช่ไหม
คือข้างในมันก็หวานหวานเพราะเป็นซอสอะคือเหมือนซอสเหมือนซอสหวานหวาน เหมือนซอสยากินิกุอะ แต่เนื้อมันนุ่มมากแบบโคตรละลายอะ
อยากกินบ้างอ่ะ
ลองลอง
โอเคเราจะมาลองบ้าง
เป็นไง ไม่คือเราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นด้วยนึกออกปะเพราะว่าแบบ
คือมากต้องมากินร้านนี้ นุ่มมาก
โอเคทุกคนเดี๋ยวพาเราพาไปดูร้านต่อไป ไม่เขาให้ตักออกมาใส่กินในถ้วย
อ๋อ feel อะไรทัพพี อ๋อ เป็นอีกอันนึงเป็นแบบเนื้อที่แดงแดงแต่เซตมันจะหน้าตาไม่เหมือนกับอันอื่นนะมันแบบใส่ทุกอย่างมาแล้วแล้วก็มีไข่ดิบอยู่ข้างบน
นี่ไงคือเขาให้ใส่น้ำซุปลงไปด้วยคือตักออกมาใส่ถ้วยใช่ไหมใส่ผักแล้วก็เอาน้ำซุปคนๆๆเป็นเหมือนข้าวต้มอ่ะ
อืม มันจะแบบนี้เนื้อมันจะเอ้ยน้ำซุปมันจะหวานมาก ต่อไปเป็นอันนี้เป็นข้าวที่ top ด้วยเนื้อมาเลย แต่เป็นเนื้อที่แบบแดงๆหน่อย แบบนี้ เราลองชิม ชิมเนื้อก่อนเลย หืม
เนื้อเขาน่าจะเย็น
แต่มันเย็นนะ เนื้อมันเย็นๆแต่นุ่มมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปฟูจิ อยู่ที่จุดพักรถ แล้วกำลังลุ้นอยู่ว่าวันเนี้ย ฟูจิ จะเห็นไหม <laughs> แต่ที่มีเฮ้ยมันเริ่มมีแสงแล้วนะ
อืม
ตอนแรกเรานึกพยากรณ์อะคือแบบฝนมันตก วันนี้จริงๆในพยากรณ์อะก็บอกว่าจะฝนตก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหละ ก็ขอให้เราเห็นฟูจิกันด้วย เราถึงฟูจิแล้ว แต่ประเด็นคือ ไม่เห็น ไม่เห็นอีกแล้ว นี่คือครั้งที่สองของเราที่มาฟูจิ แล้วก็ ไม่เห็นเหมือนเดิม แค่ทุกคนตรงข้ามตรงเนี้ย มันแบบทั้งเมฆทั้งหมอกบังไปทั้งอันเลยอะ
เป็นไง
แต่อย่างนี้อะแต่อย่างดีข้อดีคือเราจองที่พักแล้วเรานอนที่นี่เว้ย
จะเห็นด้วยซ้ำ
ถ้าเรามาแล้วกลับอะ น่าจะเสียดายมาก พรุ่งนี้ก็เขาบอกว่าเก้าโมงเช้าจะแดดออก เราก็มารอดูว่ามันจะเห็นไหมแล้วยังดีที่ที่พักเรามันเห็นฟูจิเลยนี่ใช่
ใช่
อย่างนั้นก็ให้เห็นซะหน่อย ให้แม่เห็นซะหน่อยมาถึงนี่
มีคนบอกมากินไอติมแล้วก็กลับ นี่ไอติมก็ไม่ได้กิน
<laughs> ฟูจิก็ไม่เห็น ไอติมก็ไม่ได้กิน
ติมก็หมด
เรามาถึงที่พักที่ฟูจิกันแล้ว คือเราอะจองกันเป็นสองห้องห้องละสองคน คือเราอยู่กับพี่มี่ใช่ไหม นี่อันนี้คือห้อง จริงๆแล้วมันคือวิวที่แบบเห็นมันต้องไม่มีฟูจิเลย ถูกปะ คือเปิดหน้าต่างไปมันจะเป็นฟูจิเลย แต่วันเนี้ยเรามองไม่เห็นเรามองไม่เห็นทุกคน มันแบบไม่เห็นแม้แต่กระทั่งแบบล่างสุดของฟูจิอะจะไปเอาอะไรกับยอดฟูจิ โอเคอยู่ดูสบาย แต่จริงๆห้องมันก็แบบแคบๆ แคบๆนิดนึง แต่มันก็ใหญ่สำหรับการอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะโอ้ยแล้วมีห้องริมมีหน้าต่างส่วนตัวว่า
อ๋อแล้วใช่ใช่เป็นห้องเรียน
อะสองที่นี่คือเปิดไปแล้วเห็นฟูจิ แต่ตอนนี้ โอ้โหโห ถ้ามันเห็นมันต้องสวย
คือมันอาจจะไม่ได้เห็นด้านนี้นะฉันว่ามันอาจจะเห็นด้านนู้นแบบด้านข้างหลังอะแต่ตอนนี้มันก็ไม่เห็นเลยดิ
เท่านี้แหละทุกคน ถือว่าโอเค เพราะว่ามีอาหารเช้ารวมอยู่ด้วย และห้องอาหารก็จะเห็นวิวฟูจิ ถ้าพรุ่งนี้มันเห็นนะ เราจะถ่ายมาให้ดู โอเค ฮัลโหลทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะกลับกันแล้ว คือเรากลับคืนนี้ใช่ปะเรามาอยู่ห้องที่เห็นฟูจิแล้ว น้องออกมาให้เราเห็นนิดนึงแล้วนะ เมื่อวานเราไม่เห็นแม้แต่เงาเลยทุกคน นี่ คือเมฆมันค่อนข้างเยอะอะทุกคนกำลังตื่นเต้นกับฟูจิอยู่ นี่คือมาสองวัน ไม่ได้เห็นจะเห็นตอนเวลาเช็คเอาท์แค่ไม่กี่นาที นี่คือมันต้องซูมอะในกล้องมองไม่เห็น เห็นในกล้องมันก็ไม่สวยเท่าตาเปล่าอะฮัลโหลทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเรากลับมาจากเรากลับมาที่โตเกียวแล้ว
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนาเบโซะที่จริงๆมันก็มีที่ไทยใช่ปะ
แต่มันคนละแบบนะคือนาเบโซะที่ไทยมันเป็นคอร์สใช่ป่ะทุกคนก็คือสั่งมันคนละเซตแต่ว่านาเบโซะที่ที่เนี่ยมันเป็นบุฟเฟ่ต์คนละห้าพันห้าร้อยไม่รวมน้ำ
แต่เนี้ย คือ feel มันคล้ายๆโมโม่แต่แค่มันจะมีคอร์สที่แบบเนื้อมันดีกว่า ของเราคนละหกพันเยนหกพันเยนต่อคนแต่เป็นคอร์สที่เป็นแบบ
หกพันเยน
special menu ก็คือ Japanese beef
เออ
กับอีกอันหนึ่งเป็น
เป็นลิ้น
ทั้งอืม
แต่จริงๆเมื่อกี้เราลืมว่าถ้าเป็นวากิวอะเราคนละแปดพันเราเพิ่มอีกสองพันเยนเองนะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกกินแค่นี้แหละเพราะว่ามันเลี่ยนเออ
เราเริ่มเลี่ยนแล้วโอเคเราจะให้ดูหน้าตานะว่าหน้าตาเป็นยังไงอันนี้เป็น Japanese beef ลายดีอยู่นะลายสวยอยู่นะแกอันนี้เป็นลายอาหารตรงแบบที่เป็นผักแค่เนี่ยมันมีน้ำมันพริกมันจะเป็นคล้ายๆของของจีน
มีศรีราชาด้วย
ของจีนเหมือนอะไร
อืม
แล้วก็มีไอติมอร่อยมากทุกคนอร่อยมาก